จารุลักษณ์กัลยาณี บูรณะนนท์ จารุลักษณ์กัลยาณี บูรณะนนท์ เดิม หม่อมเจ้าจารุลักษณ์กัลยาณี รังสิต ประสูติ เจ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาชัยนาทนเรนทร กับหม่อมเอลิซาเบธ รังสิต ณ อยุธยา มีเชษฐาสององค์คือ หม่อมเจ้าปิยะรังสิต รังสิต และหม่อมเจ้าสนิทประยูรศักดิ์ รังสิต หม่อมเจ้าจารุลักษณ์กัลยาณี ได้กราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เพื่อสมรสกับนายแพทย์เฉลิม บูรณะนนท์ มีโอรสธิดาคือ จามิกร บูรณะนนท์ ฉันทกะ บูรณะนนท์ ท่านหญิงจารุลักษณ์กัลยาณี ได้รับการทูลเชิญจากโรงเรียนสายปัญญาในพระบรมราชินูปถัมภ์ให้ทรงดำรงตำแหน่งผู้อุปการะคนที่สี่ ต่อจากหม่อมเจ้าปิยะรังสิต รังสิต องค์อุปการะองค์ที่สาม พระเชษฐาที่สิ้นชีพิตักษัย จารุลักษณ์กัลยาณี บูรณะนนท์ สิ้นชีพิตักษัยเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระราชทานเพลิงศพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ เมรุวัดธาตุทอง สิริชันษา แปดสิบเจ็ด ปี